ขาดซะไม่ได้ เอาสักหน่อย เยอะไปก็ไม่ดีนะ เพราะว่าในน้ำปลาร้ามันก็มีเนาะ นี่ น้ำตาล น้ำตาล นิดหน่อยนะจ๊ะ อย่าคิดเยอะ ใส่แบบ ไม่ต้องไปนึกมันนะ อร่อยหรือเปล่า เค็มเปล่า เปรี้ยวเปล่า หวานหรือเปล่า ไม่รู้ ใครกินไม่ได้เรากินของเราคนเดียว เพราะฉะนั้นอะไรก็ได้ ที่เรากินได้ อย่าไปเยอะกับชีวิตนะคะ เดี๋ยวมันก็จากโลกนี้ไปแล้ว เมื่อเช้านี้ไอจน นึกว่าจะกลับมาไม่ได้แล้ว <laughs> ยมทูตเขายังไม่เอาไปนะ ก็เลยกลับมา น่าจะโอเคแล้วนะ จะชิมสักหน่อยนึง ว้าว ไม่น่าเชื่อ ขอนะ น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ใส่ลงไป ขยอกขยแยกขยอกขยแยก แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ บอกแล้ว ไม่ได้ทำให้ใครกินนะคะ ทำกินเอง เพราะฉะนั้น เอาตามใจเรานะคะ ใครหิว ซื้อมะละกอมาลูกหนึ่ง10 บาทตำกินได้4 มื้อ 5 มื้อทุกคน น้ำปลาร้าขวดหนึ่ง20 บาท ตำเป็น10 ครกก็ไม่หมดค่ะ เพราะใส่เยอะมันก็เค็มค่ะทุกคน นี่เรียบร้อยไหม สนใจไหมล่ะ สนใจมาได้นะจ๊ะ นี่ขนมจีน15 บาทค่ะ อย่าคิดเยอะนะ ดูขนมจีน15 บาทนะทุกคน เยอะมากเลยนะ เส้นเหนียวนุ่ม แม่ปูอย่ากลืนน้ำลายเด้อ ไปหาซื้อกินเอาเลยเด้อ หรือจะตำกินเองก็เอาเลย อย่างแซ่บ ถุงนั้นเอาไปใส่สากเสียแล้ว ขนมจีนก็ฉีกแล้ว ทำไงดีวะ วันนี้ไม่น่าจะได้ขึ้นไลฟ์นะเนี่ย เพราะว่า มีอะไรจุกจิกหัวใจเยอะแยะก็เลยไม่อยาก จะ ขึ้น ย่าเองก็เป็นคนที่ชอบอาสาเจ้านายนะคะทุกคน เจ้านายบอกว่าอยากกินแกงส้ม ให้เก็บดอกสลิดที่ศูนย์มาเนาะ จะไปเก็บดอกสโหน่ให้นางนั่นแหละ แต่บังเอิญ ไม่ได้ไปทางนั้นก็เลยไม่ได้เก็บเนาะ พอดีอีกแหละ ลูกค้าให้มะละกอมาเนี่ย มะละกอ3 ลูกอ่ะ นี่เห็นไหมมะละกอ จะไป แกงส้มอีก ก็วุ่นวายเยอะแยะหลายเรื่อง ยังไม่ทันกินก็บ่นซะแล้ว เดี๋ยวแม่ปูว่าอีก มาขอกินก่อนนะ ผักก็ไม่ได้ไปเก็บ โอเคนะคะ แค่นี้นะคะ ขอกินก่อนดีกว่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ